ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันอุบลรัตน์เถาน้อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องเบลครับ
เช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้วันไหว้วันตรุษจีน
อ๋อเหรอพี่คิดถึงอีกวันหนึ่ง
ซินเจีย ยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
โอเคตามนั้น
อ่างเปาตัวตัวไกด์ค่ะ <laughs>
แต่อีกวันหนึ่งเป็นวันหวยออก
วันนี้เหรอคะ
หวยออกแต่ไม่รู้หวยครม.จะออกหรือเปล่าวันนี้นะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าช่วงแรกค่ะพี่สำราญเราจะจับตาเรื่องอะไรดีคะ
ไปดูกันนะเพื่อให้สิ้นความสงสัยนะครับพบทุ่นระเบิดใหม่ชายแดนเขมร
อ๋อที่บ้านชำราก
บ้านชำรากหกทุ่นนะหกทุ่นนะ
จังหวัดตราด เห็นว่าเป็นของใหม่นะคะ
โฆษกกองทัพเรือยืนยันว่าเป็นก็เป็นทุ่นใหม่
อืม
และมันมีนัยยะยังไงบ้างเรื่องนี้น้องหมิว
ค่ะ เราจะพูดคุยเรื่องนี้กับอดีตเลขาธิการสมชนะคะต้อนรับพลโทภราดรพัฒนถาบุตรตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีเสแมวนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสำราญสวัสดีครับน้องหมิวครับพี่แมวเสแมวเชิญครับผมครับ
พบทุ่นระเบิดใหม่ตั้งหกทุ่นค่ะเสแมว
ครับ
เออมันมันหมายถึงยังไงคะแบบนี้
ไอ้สิ่งที่เราพบเนี่ยยึดเป็นแนวทางปฏิบัติได้เลยนะทุกครั้งที่มีการหยุดยิงและบอกว่าเอ้ยหยุดยิงเพื่อมาเจรจาหรือเพื่อจะดำเนินการอะไรต่อไปทั้งหลายระหว่างหยุดเนี่ยจะมีการฟื้นฟูและฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะอาศัยจังหวะนั้นหรือก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปคือวางเครื่องกีดขวางคำว่าเครื่องกีดขวางตรงนี้ก็จะหมายถึงทุ่นระเบิดด้วยนะครับและสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องวางและเขาหงุดหงิดที่สุดเพราะการสู้รบครั้งที่สองที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถไปปิดจบในพื้นที่ของเราคืนและไปได้พื้นที่เขาเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมาเอากันต่อไปแน่และสิ่งที่สำคัญนะครับพอหยุดยิงแล้วเราคิดว่าตอนนี้สถานการณ์ของกัมพูชามีปัญหาถูกปราบปรามเรื่องสแกมเมอร์อย่างหนักนะครับจากจีนและสหรัฐเนี่ยทำให้รายได้ไอ้เงินสีเทาของฝ่ายผู้นำจิตวิญญาณและรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยจะมีปัญหาแน่ๆในการสนับสนุนการยุทธแต่อย่างไรก็ตามครับไอ้ประเด็นที่จะต้องให้มีการให้มีไทยความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการปะทะกันอีกปะทะกันอีกเพราะตรงเนี้ยการเมืองภายในเขายังจำเป็นที่จะต้องทำสถานการณ์ให้มันเกิดเพื่อรักษาสถานภาพไว้ส่วนเงินจะมีมากน้อยเดี๋ยวค่อยดูเป็นจังหวะจากโอนแต่สถานการณ์ที่จะต้องให้เกิดการปะทะเป็นประเด็นยังจะต้องมีอยู่เพียงแต่ว่าจากพื้นที่ไหนแต่ตอนนี้เราจะเห็นเลยเขาจะเปิดทั้งสองหน้างานให้เราหงุดหงิดไม่ว่าจะพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยแหละครับหนองจานหนองหญ้าแก้วแล้วก็มาที่ชำราบเนี่ยแหละครับที่กองนาวิกโยธินรับผิดชอบแล้วก็ฝั่งอีสานใต้แน่นอนจะจ้องที่จะดำเนินการตลอดฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราขุดค้นพบอันเนี้ยยังไงก็ไม่เป็นของเก่าหรอกเพราะว่ามันเป็น ที เอ็น สอง ไอ สองเนี่ยนะครับมันยังไงก็ใหม่อยู่ดีนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยเป็นเหตุว่ายังไงเดี๋ยวเนี่ยถ้ามีการตรวจไปเนี่ยยังไงก็เจออีกเพราะมันเป็นการปฏิบัติการสร้างสิ่งกีดขวางของเขาใช่ครับผมครับ
อืม
วางใหม่เสแมวก็คือการวางใหม่นี่คือคือตามภาพข่าวที่เราเห็นคือทางกองทัพเรือหรือว่ากองทัพบกเองเราวางทั้งรั้วลวดหนามวางทั้งคอนเทนเนอร์นะคะกัมพูชามันจะแอบเข้ามาวางใหม่ได้ยังไง
ครับ อ่าตรงนี้ไงเพราะเราไม่สามารถวางได้ตลอดแนวไอ้ของเราเนี่ยไม่ว่าจะรั้วลวดหนามคอนเทนเนอร์เราก็คือวางสิ่งกีดขวางเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะเพียงแต่ว่าสิ่งกีดขวางของเราเนี่ยมันเป็นไปโดยชอบเพราะฝ่ายเราเนี่ยป้องกันตนเองและเราวางในแนวที่มีความชัดเจนแล้วแต่ไอ้ของฝ่ายนั้นเนี่ยมันวางสิ่งกีดขวางที่ละเมิดออตตาวา <coughs> มันก็เป็นอีกแนวหนึ่งและแน่นอนครับเรายังไม่สามารถวางได้ตลอดแนวนี่เราวางได้บางส่วนที่เป็นพื้นที่หลักที่จะจำกัดเส้นหลักการรุกของเขาเท่านั้นฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยที่เราไปเจอเนี่ยมันจะเป็นวางเส้นภูมิประเทศแต่จะไม่ได้ไปวางในเส้นที่จะเป็นเส้นหลักการรุกที่ฝ่ายนู้นจะบุกมาได้เช่นช่องทางทางถนนพื้นที่ราบที่สามารถจะบุกตะลุยมาแต่ตรงเนี้ยนอกจากเขาวางทุ่นระเบิดแล้วสังเกตเห็นไหมเขาก็จะมีการฝั่งตรงข้ามเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีการขุดหลุมนะเห็นไหม
ครับ
หลุมเหมือนดักรถถังหรือ
เออ ใช่ๆ
หลุมคูเลตอะไรต่างๆอ่ะนั่นก็เป็นสิ่งบอกเหตุเหมือนกันว่าเป็นสิ่งกีดขวางด้วยแต่ใช้การปฏิบัติการเพื่อจะเตรียมการเข้ามาก่อกวนกับเราด้วยก็ได้ใช่ครับผมครับ
อืมอันนี้ก็เป็นการอะไรวางแผนระยะยาวเสียแมวคงไม่หวังผลสั้นๆนี้นะ
อ่าใช่เพราะตอนนี้เขามีข้อจำกัดมากในการที่จะยุดการรบขนาดใหญ่เชื่อว่าไอ้การยุดที่จะเกิดขึ้นมีเพียงแต่ว่าจะไม่เป็นขนาดใหญ่จะเป็นแนวสไตล์กองโจรแล้วก็กระจายตัวเพราะตรงนั้นเนี่ยเขามีข้อจำกัดในเรื่องการสนับสนุนและเพราะว่ามันถูกดำเนินการในเรื่องเงินหนุนในเงินสีเทาอะสแกมเมอร์โดนรัฐบาลจีนกับรัฐบาลสหรัฐเล่นงานอยู่ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาจะร่อยหรอไปฉะนั้นเขาต้องเปลี่ยนรูปแบบการยุทธจากขนาดใหญ่เนี่ยเป็นการยุทธแบบกองโจรแต่ถามว่ามันจะต้องมีการยุทธให้เกิดขึ้นการปะทะปะทะยังไงก็ต้องมีเพราะมันเป็นเงื่อนไขที่เขาจะต้องแก้สถานการณ์การเมืองภายใน
ครับ
เพื่อให้รัฐบาลปลุกประชาชนได้ว่ารักชาติรักชาติรักชาติและเอาประเด็นไอ้มีการปะทะเนี่ยเพื่อจะลากกระบวนท่าเนี่ยเข้าไปศาลโลกตามสไตล์กัมพูชาเช่นเดิมใช่ครับผมครับ
แบบนี้เนี่ยกองทัพไทยเราทำอะไรได้บ้างอะคะเสแมวนอกจากการประท้วง
กองทัพไทยเนี่ยนะครับเราจะต้องยึดหลักความชอบธรรมแน่นอนเราไม่ลุกลานเขาป้องกันตนแบบล่วงหน้าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเสริมความเข้มแข็งการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดน คือไอ้ตัวพรมแดนที่เป็นปัญหาตรงไหนไม่เป็นปัญหาต้องวางเครื่องกีดขวางแบบชัดเจนตัวไหนที่เป็นปัญหาก็ต้องวางกำลังไว้ให้ดีเพื่อถ้ามาเกิดเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับพื้นที่ทับซ้อนอะไรก็ไม่สนถ้าแหลมเข้ามาเราต้องจัดการฉะนั้นเราต้องไปสร้างความเข้มแข็งตรงชายแดนอย่างชัดเจนไอ้พื้นที่ตรงไหนชัดเจนเช่นวางตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วหลังแนวคอนเทนเนอร์ต่อไปในอนาคตเนี่ยการเสริมความมั่นคงต้องทำระดับพื้นที่เลยนะคือสร้างเหมือนมีหมู่บ้านป้องกันชายแดนหมู่บ้านป้องกันตนเองแบบที่กัมพูชาทำเลยแต่หมู่บ้านเหล่านี้เราสามารถใช้อดีตทหารผ่านศึกเราใช้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยใช้ชาวบ้านอะไรต่างๆที่อยู่บริเวณแนวชายแดนตรงนี้เป็นมาสร้างพื้นที่เข้มแข็งเลย ฉะนั้นถ้าเกิดมีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านเหล่านี้และกองกำลังเหล่านี้จะเป็นกำลังกึ่งทหารเพื่อจะช่วยเราเป็นกำลังประชาชนนะครับกึ่งทหารแล้วก็มาช่วยกำลังหลักได้อันเนี้ยเราต้องเสริมความเข้มแข็งแนวพรมแดนชัดเจนหลังแนวมาสร้างพื้นที่ป้องกันตนเองหมู่บ้านป้องกันชายแดนต่างๆเข้มแข็งอันเนี้ยคงจะต้องทำตลอดแนวไม่ใช่เฉพาะแนวไทยกัมพูชานะแม้กระทั่งแนวไทยเมียนมาด้วยใช่ครับผมครับ
อืม อ๋อ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
อย่างที่อีสานใต้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาทหารผ่านศึกเอากองกำลังกึ่งทหารนี่เข้าไป ไปดูแลไปเฝ้า
อ่าใช่ถูกต้องพอหลังแนวเส้นพรมแดนเนี่ยนะฮะหลังแนวเนี่ยเส้นพรมแดนก็จะต้องวางหลายแบบอ่ะอันนี้
อย่างนั้นใช่ไหม
รู้สึกไม่ต้องกังวลมากวางลวดหนามไอ้ตรงนี้ต้องเป็นกำแพงไอ้ตรงนี้ต้องเป็นคอนเทนเนอร์ปิดช่องทางการเคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปไอ้สิ่งกีดขวางเหล่านี้คือรั้วเนี่ยจะมีหลายตัวแบบว่าไปแต่พอถอยจากแนวรั้วเข้ามาเป็นพื้นที่เรามันเป็นพื้นที่เราอยู่แล้วอันเนี้ยต้องเสริมความเข้มแข็งเป็นลักษณะเสริมสร้างความมั่นคงเป็นหมู่บ้านเลยนะเขาเรียกหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ป้องกันตนเองหมู่บ้านป้องกันชายแดนเลยแต่หมู่บ้านเหล่านี้เราสามารถจัดที่ทำกินนะครับตามยุทธศาสตร์พอเพียง อของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ก็อาฐานผ่านศึกนิคมสา อานิคมป้องกันตนฐานผ่านศึกมาโอเคผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยมาแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่นั่นแหละพื้นที่เหล่านั้นคนเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนระวังป้องกันหน้าเป็นส่วนตรวจการเป็นส่วนระวังป้องกันเราให้เราหมดเพราะว่าคนเหล่านี้เขาเคยผ่านการยึดมาอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ฝ่ายนู้นลุกมาก็แจ้งเตือนฝ่ายกำลังหลักของฝ่ายประจำเราเข้าไปจัดการอันนี้ต้องสร้างเสริมไว้ทั้งหมดตลอดแนวแล้วตรงนี้รับรองมันจะปิดจบเลยการคุกคามแต่พอหมู่บ้านเหล่านี้แข็งแรงในอนาคตจะเสริมความมั่นคงแบบนี้มันจะลดระดับไปเองมันจะเกิด
ครับ ครับ
อะไรเรื่องความเจริญในเรื่องของการค้าชายแดนละแล้วมันก็จะเกิดเป็นระเบียงเศรษฐกิจเกิดเป็นระเบียงมนุษยธรรมอะไรก็ว่าไปแต่จะต้องเข้มแข็งขึ้นจากการสร้างหมู่บ้านป้องกันตนเองใช่ครับผมครับ
ครับ กล่าวโดยรวมเนี่ยเสแมวคิดว่า ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยพอมีรัฐบาลใหม่อนุทินหรือเพื่อไทยมาร่วมกันอย่างนี้นี่เขาจะมีปรับเปลี่ยนยุทธวิธียุทธศาสตร์ยังไงบ้างครับตามความคาดหมายเนี่ย
เขายังใช้แบบเดิมเขายังจะต้องให้เกิดมีการปะทะเพื่อมีข้อเรียกร้องว่าไทยรังแกเขาฉะนั้นแต่สงครามไฮบริดตรงเนี้ยลูกผสมเขาไม่ใช้ไอ้กำลังทหารหลักเป็นการรบแต่ใช้การ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไอ โอ การปฏิบัติการข่าวสารการล็อบบี้การอ่าจิตวิทยาต่างๆทุกวันนี้เขาจะใช้ตัวนั้นมาลวงเรานะเช่นโอ้ท่านฮุนเซนสั่งโน่นสั่งนั่นถ่ายรูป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 แต่จริงเนี่ยบางทีลุกขึ้นมาสั่งการเสร็จก็กลับไปนอนเตียงต่ออย่างเงี้ย
อืม
อืม
แสดงว่า
อ่าแต่ว่าจะทำ <laughs> ทำให้มันดูให้เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่ารถส่งรถถังมาจริงๆอ่ะไม่มีใครลองถ่ายถ่ายเสร็จแล้วก็โซเชียลมีเดียเขาจะใช้อาวุธตัวนี้เป็นหลักเลยแต่เขาหยุดนิ่งไม่ได้นะเพราะถ้าหยุดนิ่งปั๊บเขาจะมีปัญหาการเมืองภายในที่เขากำลังอ่อนทรุดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะคือเขาจะยั่วยุจนปะทะจริง
แต่ว่าพอจะมาลบหนักก็เงินไม่มีสนับสนุนอีกมันก็มันก็อะไรผะอืดผะอมอยู่แต่ต้องทำใจครับผมครับ
เสแมวคะคือฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาจะ ยั่วยุจนปะทะจริงหรือเขาแค่ยั่วยุเพื่อให้ได้ภาพไปกู้วิกฤตการเมืองในประเทศเขาคะ
ต้องมีปะทะเพราะว่าเขาต้องการดึงกระบวนการตรงนี้เข้ามาเจรจาแล้วลากไปศาลโลกแต่ต้องมีการปะทะจริงเพื่ออะไรเพื่อเขาจะเร่งรัดแบบตอนนี้ไหมเขายังเร่งรัดเลยพอดีเราเป็นรัฐบาลไม่ใช่รัฐเราเป็นรัฐบาลรักษาการไงเขาจะบอกเฮ้ยประชุม เจ บี ซี ที่ เจ บี ซี เนี่ยไอ้เขตแดนน่ะ เพราะตอนนี้เขาเร่งประชุมเพราะเพราะเขาเสียเขตแดนให้เราไง อ่าเขาบอกให้กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมแล้วมาคุยกันใหม่อ่าเพราะตอนนี้ก็กล่าวหาว่าเราลุกเขาถึงเร่งประชุม เจ บี ซี แต่เขาจะเร่งประชุมได้เนี่ยมันต้องให้มีเหตุเพื่อมันจะเร่งจูงใจให้เกิดการประชุม ฉะนั้นเขายังไงก็ต้องมีแต่ว่าไม่น่าจะเป็นการยุทธขนาดใหญ่แต่ต้องให้เกิดการปะทะเพื่อตรงนี้เขาเชี่ยวชาญในการชำนาญที่จะยกระดับลากเข้าไปในเรื่องของสหประชาชาติได้ใช่ครับผมครับ
ค่ะแล้วข่าวที่ว่าฮุนเซนจะส่ง บี เอช คิว มาประชิดแนวชายแดนเราเสแมวให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้มีข้อจำกัดของเขาเพราะทหาร บี เอช คิว เหล่านี้เป็นทหารที่เชี่ยวชาญการรบในเมืองในการเรียกว่าจริงๆเนี่ยในการรัฐประหารในการ วี ไอ พี Protection
ยึดอำนาจ
ปกป้องผู้นำมันไม่ได้เชี่ยวชาญการยุทธในสนามแบบไอ้ทหารบ้าน
ครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่มันเป็นปัญหาว่าแล้วมันมีความสิ้นเปลืองสูงเพราะทหารพวกนี้ค่าตอบแทนต่างๆมันสูง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ปัญหาของเขาคือไอ้ทหารบ้านเนี่ยมันก็ด้อยหมดประสิทธิภาพอีกต่างหากฉะนั้นเขามีความจำเป็นต้องเอามาแต่จะใช้บางจุด
ค่ะ
เพื่อเป็นการสร้างการปฏิบัติการจิตวิทยานะพูดง่ายๆเพื่อ ไอ โอ ว่าเฮ้ยความพร้อมความพร้อมเพราะว่าทุกอย่างความพร้อมของ บี เอช คิว นี่ต้องยอมรับมีความพร้อมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เชี่ยวชาญการยุทธในสนามรบหน้างานเหมือนทหารบ้านใช่ครับผมครับ
ครับ ครับสุดท้ายเสแมวครับอีกสักคำถามความเห็นส่วนตัวนี่ มีบางฝ่ายบอกว่ารอบนี้นายกควรจะควบกับเราผมเองแต่บางฝ่ายบอกอย่างานอื่นเยอะอย่ามันให้ทหารดูไป เสแมวคิดยังไงส่วนตัว
จริงๆในส่วนตัวยังไม่มีความจำเป็นเลยเพราะสถานะของนายกเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นทั้งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับเป็นทั้งประธานสตชมันเพียงพอแต่การบูรณาการใช้อำนาจอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะว่าจากตรงนี้ตัวเองกำกับสมชกำกับกลาโหมอยู่แล้วเพราะฝ่ายการเมืองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ให้ทิศทาง
ครับครับ
ให้วิสัยทัศน์ จากนั้นเนี่ยเราหากระบี่มือสองที่แข็งแรงมาพระจะดีกว่าเพราะแค่งานนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะที่มีภัยคุกคามเข้ามาทุกด้านและเรื่องปัญหาเศรษฐกิจสุมหนักหน่วงเนี่ยมันมันไม่มีเวลาหรอกที่จะมากำกับในเรื่องกลาโหมฉะนั้นปล่อยกระบี่มือสองแล้วตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวนี่ก็เหลือกินแล้วใช่ครับผมครับ
โอเคโอเคครับ
ควรเป็นทหารไหมคะหรือว่าเป็นนักการเมืองได้พลเรือนได้
อ่าจริงๆแล้วเป็นได้ทั้งทหารและพลเรือนขอให้มีความเข้าใจในยุทธศาสตร์การสถาปนาความมั่นคงชายแดนและการป้องกันประเทศเป็นใช้ได้ใช่ครับผมครับ
ค่ะเอาตามนี้ก่อนนะคะเสแมวขอบพระคุณนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับเสแมวครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ มันมีข่าวว่านายกจะควบกลาโหมใช่ไหมคะ
ก็มีมีความเห็นแตกต่างกันอยู่บางฝ่ายก็ยุนายกควบเองเลย
ค่ะ
บางคนก็บอกอย่างานท่านเยอะ
อ๋อ
ดูแลเศรษฐกิจดูแลภาพรวมดีกว่า
ค่ะ อย่างเสแมวเนี่ยมองว่านายกไม่ควรควบ
ไม่ควรควบ
เพราะว่าเรื่องไทยกัมพูชาเมื่อสักครู่นี้ถ้าสรุปจากที่เสแมวให้สัมภาษณ์ก็คือ มันมีโอกาสเกิดรอบสามนะคะพี่สำราญ
ก็แต่ว่าเกิดก็ไม่ใหญ่คือเขมรเพียงต้องการปะทะเพื่อให้เป็นเชื้อหนึ่งเพื่อเจรจา สองลากไปสู่ศาลระหว่างประเทศ
ค่ะ
อ่า